สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกๆท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับคุณครูเล็ก นางศิลป์รัตน์จันทะ ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่สาม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็มาพบกันเป็นสัปดาห์ที่ สามสิบสาม แล้วค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องดอกไม้งามตาค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มการเรียนรู้กันนะคะ วันนี้ครูเล็กก็มีคำคล้องจองเกี่ยวกับดอกไม้มาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปท่องตามครูเล็กกันเลยค่ะ
คำคล้องจอง ดอกไม้แสนสวย ดอกไม้แสนสวย เราช่วยกันปลูก ดูแลเหมือนลูก พันผูกรักยิ่ง ดอกไม้ดอกใหญ่ สีสวยสดจริง สวยกว่าทุกสิ่ง สวยยิ่งสิ่งใด เดี๋ยวเรามาท่องพร้อมกันอีกรอบนะคะ ดอกไม้แสนสวย เราช่วยกันปลูก ดูแลเหมือนลูก พันผูกรักยิ่ง ดอกไม้ดอกใหญ่ สีสดสวยจริง สวยกว่าทุกสิ่ง สวยยิ่งสิ่งใด
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆท่องตามครูเล็กได้ไหมคะ ถ้ายังท่องไม่ได้นะคะ ไว้ในกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ เดี๋ยวครูเล็กจะพาเด็กๆท่องอีกรอบค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ดูคุณครูเล็กแต่งตัวสิคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าวันนี้ครูเล็กจะพาเด็กๆไปไหน อ่า ถ้ายังไม่ทราบนะคะ ครูเล็กจะบอกว่าวันนี้ครูเล็กจะพาเด็กๆนะคะ ไปเที่ยวสวนดอกไม้กันค่ะ ไปดูซิว่าสวนดอกไม้ที่เราจะไปกันมีดอกไม้กี่ชนิดกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ต่อไปนะคะ ครูเล็กก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้นะคะ ชื่อของดอกไม้แต่ละชนิดและลักษณะของดอกไม้แต่ละชนิดกันค่ะ เริ่มดอกแรกเลยนะคะ ดอกกุหลาบ มีลักษณะนะคะ กลีบเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ ประมาณ สี่ถึงหก ชั้น มีกลิ่นหอมอ่อนๆ สีดอกกุหลาบก็จะมีหลายสีเช่น สีแดง สีชมพู สีขาว และสีเหลืองเป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะ ดอกชวนชมนะคะ จะมีลักษณะเป็นรูปแต่นะคะ มีกลีบดอกอยู่ห้ากลีบ สีของดอกจะมีสีชมพูอมแดงค่ะ ดอกดาวเรืองค่ะ จะมีลักษณะของกลีบที่มีขนาดใหญ่ เรียงซ้อนกันหลายชั้น เป็นวงกลม สีดอกของดอกดาวเรืองจะเป็นสีเหลืองสดหรือเหลืองปนส้มค่ะ ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันนะคะ ก็จะมีลักษณะดอกมีขนาดใหญ่นะคะ มีกลีบดอกเป็นจำนวนมาก เรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ กลีบดอกจะมีลักษณะเป็นรูปไข่ ปลายกลีบดอกแหลม เป็นสีเหลืองสดค่ะ ต่อไปค่ะ ดอกเฟื่องฟ้านะคะ ก็จะมีลักษณะกลีบดอกคล้ายรูปหัวใจหรือรูปไข่ มี สามถึงห้า ใบนะคะ มีหลายสีเช่น สีม่วง สีแดง สีชมพู สีส้ม สีเหลือง เป็นต้นค่ะ ดอกสุดท้ายนะคะ คือ ดอกบัวนะคะ มีลักษณะเป็นกลีบซ้อนกันหลายชั้น ลักษณะดอกคล้ายรูปกรวย เวลาบานออกคล้ายกับร่ม ดอกจะมีสีขาว สีชมพู สีเหลือง เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเรียนรู้ประโยชน์ของดอกไม้และโทษดอกไม้กันค่ะ ประโยชน์ของดอกไม้นะคะ ก็จะได้แก่ นำมาเป็นแหล่งอาหารของคนค่ะ เช่น นำมาทำอาหาร นำมาทำชา หรือนำมาทำเป็นน้ำสมุนไพรค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์นะคะ ก็ยังเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ด้วย ก็อย่างเช่น เป็นอาหารให้ผีเสื้อ ผึ้ง หรือกระรอกค่ะ และยังสามารถนำไปประดับแจกันตกแต่งบ้านให้เกิดความสวยงามค่ะ สุดท้ายค่ะ ประโยชน์นะคะ เราสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เครื่องใช้ต่างๆ เช่น น้ำหอม สบู่ โลชั่นบำรุงผิวก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูโทษของดอกไม้กันค่ะ ดอกไม้บางชนิดนะคะ ที่มียางก็อย่างเช่น ดอกรัก ดอกชวนชม ดอกลีลาวดีนะคะ ดอกไม้เหล่านี้นะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ไปเด็ดดอกมันแล้วโดนยางนะคะ ยางอาจจะโดนผิวหนังทำให้เกิดอาการระคายเคืองผิวหนัง เป็นผดผื่นคันนะคะ เป็นผื่นแดงได้นะคะ เด็กๆ ค่ะ และมีดอกไม้นะคะ บางประเภทนะคะ ที่มีหนามนะคะ เช่นดอกโป๊ยเซียน ดอกเฟื่องฟ้านะคะ และดอกกุหลาบนะคะ เด็กๆก็ไม่ควรที่จะไปเข้าใกล้นะคะ เดี๋ยวทำให้หนามทิ่มมือได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้ไปเรียนรู้ดอกไม้หลายชนิดเลยนะคะ ก่อนที่จะลากันไปวันนี้นะคะ ครูเล็กก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆหนึ่งกิจกรรมค่ะ ก็คือครูเล็กจะให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปดอกไม้ที่อยู่ที่บ้านของเด็กๆนะคะ ส่งมาให้ครูเล็กดูคนละหนึ่งภาพค่ะ แล้วบอกชื่อด้วยว่าที่บ้านมีดอกไม้ชื่อว่าอะไร ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ครูเล็กก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ